จ้าสวัสดีจ้าวันนี้นะคะ วันที่ 4 ของพฤศจิกาพศ 2565 นะคะป้านันบอนสีจะมาแบ่งปันบอนสีสวยๆเป็นเซตนะคะ วันนี้นะ ใครชอบเซตไหนชอบตะกร้าไหนรีบทักมาเลยนะคะ วันนี้ป้านันจะมาแบ่งปันเป็นเซตนะคะ เซตแสนคุ้มเลย ดูนะป้านันจัดให้ 10 เซตนะคะ วันนี้ป้านันจัดให้ 10 เซตเท่านั้น มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเซตที่ 1 กันเลยเนาะเซตละ 1,000 บาทนะคะ เซตละ 1,000 บาทป้านันจัดส่งให้ฟรีเลย 1,000 บาท 6 กระถางจุกๆกันเลยนะคะ คุ้มๆเลย ไม่มีค่าจัดส่งนะคะป้านันแบบส่งให้แบบเหมาๆส่งให้เลยนะคะ เอาเดี๋ยวเราเริ่มตะกร้าแรกกันเลยนะคะ ตะกร้าแรกนี้จะเป็นมหาโลหะนะคะ มหาโลหะ 1 กระถาง อันนี้จะเป็นเหลืองราชพฤกษ์เหลืองราชพฤกษ์1กระถาง ต้นนี้จะเป็นเทวกรรมลังรักนะคะ ด่างๆกันเลย สวยๆกันเลยนะคะ1กระถางเป็น3แล้วนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฟีนิกซ์ฟีนิกซ์นี่ก็สวยนะคะฟีนิกซ์ก็สวย สีกาญจนากระถางที่5นะคะ สีกาญจนา แล้วกระถางที่6เป็นม้ากันทกะนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ6กระถาง 1,000 บาทนะคะ6กระถาง 1,000 บาทป้านันส่งฟรีให้นะคะ มี6กระถางนะคะ คุ้มเลยนะคะ คุ้มเลยเฉลี่ยแล้วกระถางแล้วไม่ถึง200นะคะ ไม่ถึง200เลย แล้วก็มาต่อกันด้วยตะกร้าที่2นะคะ ตะกร้าที่2 กระถางแรกเป็นเหลืองราชพฤกษ์นะคะ เหลืองราชพฤกษ์กระถางที่2นี้จะเป็นมนสวรรค์ <coughs> กระถางที่3จะเป็นสีเทพารักษ์นะคะ กระถางที่3สีเทพารักษ์กระถางที่4จะเป็นเทวกรรมลางรักโอ้โหด่างทุกใบเลยนะคะ ด่างทุกใบเลย สวยๆกันเลย กระถางที่5จะเป็นขุนไกรนะคะไปป้ายสวยเลยนะคะ สวยมาก แค่ได้2กระถางนี่ก็คุ้มแล้วนะเนี่ย มาต่อกันด้วยกระถางที่6เลย กระถางที่6ป้านันให้อยู่ที่ ผีเสื้อสมุทรนะคะ6กระถาง6กระถางนะคะ 1,000 บาทนะคะ6กระถาง 1,000 บาทป้านันส่งฟรีให้นะคะ มาตะกร้าที่3นะคะ ตะกร้าที่3นะคะ จะเป็นฟีนิกซ์ฟีนิกซ์นะคะฟีนิกซ์ไซส์ใหญ่กันเลยนะคะ กัดสีสวยเลยนะ ดูใบเขานะคะ กระถางที่2จะเป็นนพเก้านะคะนพเก้าด่างๆเลยนะ ดูใบใหม่มาด่างสวยเลยนะ เนี่ยใบใหม่นะ แล้วต่อไปจะเป็นอันนี้เจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิก็สวยนะ ด่างสวยนะคะ กตะกร้านี้นะคะ ได้เจ้าจักรพรรดิกับ นพเก้านะแล้วต่อไปเป็นสีกาญจนา อันนี้จะเป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่มั่นนะคะ อันนี้เป็นหนุมานเชิญธงตะกร้าที่3นะคะ ตะกร้าที่3 6กระถาง 1,000 บาท ตะกร้าที่3ใครอยากได้รีบทักด่วนเลย โทรมาเบอร์ป้านันเลยนะ 0812810775 นะคะ มาตะกร้านี้นะคะ ตะกร้านี้ กระถางแรกคือขุนสัน นี้ชื่อขุนสันนะคะ กระถางที่สองเป็นพญาอนุชิตพญาอนุชิตนะคะพญาอนุชิต กระถางที่สามทวีลาภ กระถางที่สี่อันนี้ <coughs> จะเป็นนางเมยใครชอบบอนเก่านะป้านันจัดเซตให้แล้วนะนางเมยนะคะ นางเมย แล้วอันนี้จะเป็นเขื่อนป่าสักนะคะเขื่อนป่าสัก มาปิดอันนี้กันด้วยขุนศรีคชคง มีลูกไม้แถมหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ขุนศรีคชคง ตะกร้านี้6กระถางนะคะ6กระถาง 1,000 บาทนะคะ เป็นบอนเก่านะตะกร้านี้นะคะ6กระถาง 1,000 บาทคุ้มมาก โคตรคุ้มเลย เบอร์ที่4นะเมื่อกี้นี่นะ มาเบอร์ที่5ตะกร้าที่5นะคะ จะเป็นอันนี้จะเป็นปานตะวันปานตะวันนะคะปานตะวันกระถางแรกนายจันหนวดเขี้ยวกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นนพเก้าด่างๆเลยนพเก้านะคะ กระถางที่4จะเป็น เทพอัศราเทพอัศรานะดูนะไซส์ใหญ่ด่างสวยเลย แล้วอันนี้จะเป็นพญามน <coughs> พญามนนะคะพญามน มากระถางสุดท้ายก็เป็น ม้ากันทกะ ป้านันให้นะคะ ชุดนี้ 1,000 บาท 1,000 บาทส่งฟรีนะคะ ใครอยากได้เซตไหนรีบโทรมาด่วนเลย มาตะกร้าที่6นะคะ ตะกร้าที่6อันนี้เมืองใหม่กระถางที่1นะคะ เมืองใหม่นะคะ สวยๆกันเลย กระถางที่2จะเป็นชายชนชายชนป้ายๆกันเลยนะคะป้ายๆกันเลย สวยๆเลย หลอดใหม่ยังสวยกันเลย เจ็บเลย ต่อไปชมพูทวีป ชมพูทวีปก็ป้ายนะคะ กระถางนี้จะเป็น พระไวยกระถางนี้พระไวยนะคะ กระถางนี้จะเป็นทับทิมเมืองจันทร์ กระถางนี้นะคะ กระถางนี้จะเป็นพัทยา อ้าวเซตนี้นะคะ เซตนี้6กระถาง 1,000 บาท ส่งให้ฟรีเลย รีบเลยนะ เซตที่5นะคะ ที่6นะคะ ตะกร้าที่6นะคะ ใครอยากได้เซตนี้รีบเลย ต่อไปเซตที่7เซตที่7นะคะ ต้นนี้จะเป็น ศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองแค่ป้านันขายย่อยป้านันก็ขาย300แล้วนะแต่อันนี้ป้านันมาจัดเซตให้นะ กระถางที่1กระถางที่2เทพอัศรา กระถางที่3ฟีนิกซ์ กระถางที่4ชมพูทวีปไปป้ายกันเลยหลอดใหม่มาก็แดงนะ กระถางที่5จะเป็นพลอยชมพูสวยๆกันเลยนะคะ กระถางที่6เอาป้านันให้อยู่ เป็นสีปราด6กระถางนะคะเซตนี้6กระถางมีศิลาหุ้มทอง มี เทพอัศรามีฟีนิกซ์มีชมพูทวีปมีสีปราดมีพลอยชมพูรวมแล้ว6กระถาง 1,000 บาทส่งฟรีนะคะอ้าว ต่อไปนะคะต่อไปเซตที่8 <coughs> เซตที่8นะคะเซตที่8มีเมืองใหม่โอ้โหสวยมากเนี่ยป้านันขายกระถางเดียวก็300แล้วนะอ้าวเมืองใหม่ อันนี้จะเป็นเทวกรรมลางรักนี่นะด่างๆกันเลยนะคะด่างๆกันเลยเทวกรรม อันนี้จะเป็น พญานาหมื่น อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีด่างนะคะด่าง อันนี้จะเป็นนางรากสด โหยคุ้มมากเลยคุ้มสุดๆเลยนะคะนางรากสดใหญ่ๆกันเลย แล้วพญาพันวังโหยแดงแป๊ดสวยมาก เซตนี้นะคะใครได้ก็โคตรคุ้มเลยนะคะด่างๆสวยๆกันเลยเซตละ 1,000 บาทส่งให้ฟรีนะคะ ไปต่อเซตที่9กันเลยเซตที่9มีนางรากสดกระถางแรกนางรากสดนะคะกระถางที่2เจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรพรรดิด่างๆเลยนะคะ กระถางที่3จะเป็น ไม่ใช่ ธิดาแม่กรองธิดาแม่กรองนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นสีกาญจนา สวยสวยมากเลย ชมพูทวีป ม้าสีหมอกใครยังไม่มีนะคะม้าสีหมอกนะคะเซตนี้เซตที่9นะคะใครเอาเซตที่9รีบโทรเลย ป้านันจะจัดเซตไว้อย่างนี้นะคะทำให้10ชุดนะคะวันนี้1,000 บาทใครเอาเซตไหนรีบทักด่วนเลยนะคะ อ้าวเซตสุดท้ายเซตสุดท้ายนะคะเซตสุดท้าย นี่จะเป็นศิลาหุ้มทองหุยติดออกด่างมาด้วยนะเนี่ยออกด่างมาด้วยอ้าวป้านันให้แล้วกันศิลาหุ้มทองกระถางที่แรกกระถางที่สองจะเป็นยอดมงกุฎนะด่างๆเลยนะคะยอดมงกุฎนะคะนี่นะ กำลังออกหลอดใหม่มาแล้วนะ ยอดมงกุฎนะคะอันนี้จะเป็นพริกกับเกลือ อันนี้จะเป็น <coughs> อะไรนะโยอะไรนะโยธา พันสอนโยธาอันนี้ชมพูทวีป แล้วก็อันนี้จะเป็นมัคควานลังสรรค์นะคะเซตนี้เซตที่10นะคะป้านันให้อยู่ที่ 1,000 บาทรวมส่งเลยนะคะ 1,000 บาทส่งให้ฟรีนะคะมีศิลาหุ้มทองมียอดมงกุฎมีพันสอนโยธามีพริกกับเกลือมีมัคควานลังสรรค์ แล้วก็จะเป็นชมพูทวีปนะคะเซตนี้นะคะเซตสุดท้ายนะรีบทักกันมาเลยเบอร์โทรป้านันนะคะ 0812810775 นะคะใครจะเอา ชุดไหนเซตไหนรีบทักรีบโทรหาเลยวันนี้ป้านันจัดให้10ชุดเท่านั้นนะคะ10ชุดเท่านั้นใครไวใครได้เบอร์โทรป้านัน 0812810775 นะคะป้านันก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของป้านันวันนี้นะคะสวัสดีจ้า